สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ 31 ตุลาคม 2568 พา FC พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาเซียนส่องดาวนะครับ ย้ำโค้งสุดท้ายนะครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 นะครับ อุ้ย บักฮุ่งพี่น้องนะครับผม มาหาเซียนส่องดาวแล้วท่านผู้ชมนะครับผม เพิ่นให้มาแล้วนะครับ มื้อนี้มาให้เพิ่นเน้นเพิ่นย้ำให้นะครับผม งวดที่ผ่านมา 61 ตรงๆ นะครับ ให้บนมาล่างนะครับผม งวดเข้าก็มีท่านผู้ชม งวดบ่เข้าก็มีนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นเซียนท่านหนึ่งนะครับผม เซียนท่านหนึ่งที่แม่นนะครับผม นี่ครับ ด้านหน้าเพิ่นก็ปลูกข้าวโพดพี่น้อง ปลูกพืชผักหมุนเวียนนะครับท่านผู้ชม นะ บ้านเพิ่นก็ร่มรื่นท่านผู้ชม ต้นไม้หลายนะครับ มาฮอดมาถึงแล้วนะครับผม มื้อนี้นะครับ มาบ่าวเฒ่าเดินทางมาทางนี้ท่านผู้ชมนะครับ ก็เลยจะมาให้เพิ่นเน้นเพิ่นย้ำให้นะครับ สรุปให้นะครับผม งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 นะครับผม เพื่อได้เป็นแนวทาง เพื่อได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาก็ 61 ตรงๆ แต่ให้บนมาล่าง อันนี้ข้าวโพดพี่น้องเพิ่นก็ปลูกเป็นชุดนะครับผม อยู่บ่น้อนะครับผม อยู่ อยู่ท่านผู้ชม อยู่ อยู่ <laughs> ด้านนี้ก็เป็นแปลงผัก ผักเสี้ยนพี่น้อง จักหน้อยนี่ผักเสี้ยนขึ้นนี่ นี่บ่าวเฒ่าก็จะสั่งส้มผักเสี้ยนนำเพิ่นเลยพี่น้องนี่ แปลงผักนี่ผักเสี้ยนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่ ด้านหน้านี่กำลังขึ้นท่านผู้ชมเห็นบ่ครับ ผักเสี้ยนนะครับ ด้านหลังก็เป็นต้นบักฮุ่งพุ้นนะพี่น้อง เพิ่นกำลังแปลงผักเพิ่น แต่ว่ามันดกมันบักฮุ่ง สวนทางหลังพุ้นก็แม่นบ่ครับผม ป่ายางพุ้นก็แม่นบ่ครับ อู้ พุ้นพี่น้อง ทางหลังก็เป็นสวนเพิ่นเนี่ยนะ พุ้นป่ายางนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเซียนส่องดาวพี่น้องนะ บ่าวเฒ่ามาทางนี้ท่านผู้ชมนะครับผม ก็เลยพอดีนะครับ มาให้เพิ่นเน้นเพิ่นย้ำให้นะครับผม สรุปให้นะครับ งวดเข้าก็มี งวดบ่เข้าก็มีท่านผู้ชมนะครับ งวดที่ผ่านมา 61 ตรงๆ นั่นละ แต่ว่าให้บนมาล่างนะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮาว่ามันก็บ่เข้า แต่ถ้าเฮาติดไว้นี่ก็ โอ้ ก็มาอยู่ 61 มาอยู่ นะครับเพิ่นกำลังปลูกด้านข้างปลูกข้าวโพดหลายมาครับผม
โอ้พอได้ต้ม
พอได้ต้มพี่น้องแต่
<laughs> เพราะบ่ได้ซื้อเขา
ผักเสียนนี่จักหน้อยขึ้นนี่โอ้พี่น้องงามเด้บ่าวเฒ่าก็จะสั่งเพิ่นไว้นะครับเพราะว่าบ่าวเฒ่า
ครับ
มักสมผักเสียน เอานี่พี่น้อง นะครับงวดที่ผ่านมาให้ FC ได้เห็นก่อน นะครับชุดบน นะครับชุดบน61นะครับ ตัวร่องดอกพี่น้อง61ตรงๆแต่ว่ามาล่างนะครับก็ถือว่าบ่เข้าแต่ว่ามาอยู่หลักร้อยเพิ่นก็แม่นได้พี่น้องเด้อหลักร้อยหก นะครับที่จริงชุดบนเพิ่นจะมี4มี5มี6นะครับ61เพิ่นมาล่าง นะครับ มีเปลี่ยนแปลงบ่โค้งสุดท้าย
บ่เปลี่ยน
ย้ำให้เลยเนาะนะนี่ อันนี้ ชุดบน
ครับ
เลขเด่นเลขวิ่ง7กับ9ป่ะครับผม
ครับ
เด่นที่7หลักร้อยเพิ่นงวดนี้8กับ3
ครับ
โอ้เน้นคัก72เลยป่ะครับผม
คิด
72กับ92
นี่ละสองอันนี่ละ
ถ้าหลัก7 70 72 78
ครับ
ถ้าหลัก9 90 92 98เน้น2คู่คือเก่าป่ะครับ
ครับ สองคู่คือเก่า
72กับ92เน้นนี่บ่ 372นี่ละบอสตัวนี้คันหาบ่ได้ก็เอา72พี่น้อง
ครับ ครับมีเท่านั้นแหละ
เพราะเพิ่นเน้นหรือ70 90นั่นสิ
ครับ
เนาะ
ครับ
3ตัว872 372อันนี้ชุดบน
ครับ ครับ
ชุดบนนี่มักคักๆคู่ใดมั่นใจคู่ใด
มัก72
มัก
ครับ
72เน้นตัวนี้เลย
ครับ
72เลย โอ
คิด้ว่า คิดว่าเก็ดน่าสิมางวดนี้
7 นาสิมาบน
ครับ
จะบ่ลงล่างอีกบ่
บ่แม่นดอก
บ่
<laughs>
เอา
คิดว่า
ท่านผู้ชมถ้ามักถ้าชอบชุดบนเฮาก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้เด้อพี่น้องได้3ตัวนี่872
ครับ
372นี่หาลอตเตอรี่ไว้ได้ นะเผื่อมารางวัลเลขท้าย3ตัวหรือรางวัลใหญ่
<laughs>
ชุดบนเอาชุดล่าง
ครับ
ชุดล่าง อึ๊บนี่ท่านผู้ชม ชุดล่างนะครับ
หาซื้อง่ายดอกเนาะ
เด่น3กับ
ครับ
5นะครับเด่น3กับ5เน้นคักๆตัวไหนหลัก3นี่บ่
หลักสามครับ รองคือหานี่แหละ
30 31 32หลัก5
ครับ
50 51 52หลัก3นี่เน้น30กับ31หลัก 5นี่50เลย
ครับ ครับ ครับถ้าหามาหาศูนย์ตัวเดียว
ถ้าหามาคือมา50เลย
ครับ
เอาให้มาลดตัวนี้ มาก็ได้เฮ่เลยเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs>
50นี่แต่ว่าถ้ามา05นี่โอ้ลอตเตอรี่พันได้แต่50ถ้ามาคือ50เลย
ครับ
ถ้า3คือ30กับ 31มีเท่านี้
มีเท่านั้น ครับ
โอ้ มีเท่านี้เพิ่นว่า ฝันดีบ่ ไก่เข้ามาล่ะ
โอ้ยมันสิบ่ได้อยู่บ่งวดนี้ ว่าทอดซีนกินใช่ไหม
ฝันได้ทอดซีนกินเล่นบ่เออ
ครับ
โอ้ ฝันว่าได้ทอดซีนทอดซีนกินเลย
ครับ
บ่มันเข้าแล้วบ่ล่ะ เนาะ
คิดว่า
ชุดล่าง แต่ว่าเด่นสามหลายกว่าหาบ่ล่าง
คิดว่าเลขสาม
สามหลายกว่าหา
ครับ
ถ้าหามากคือ50เลย
ครับ
51 52นี่ดิ
บ่มักปานใดนี่ตัวนี้คันมันตัดก็ตัดถิ่มไปเลยตัวนี้
ถ้าหาหนึ่งคือตัดออกเลย
ครับ
ให้เหลือแต่50กับ52
ครับ
แต่ว่าเน้นคักๆล่างคือ
ครับ
50หลัก3 30 31เท่านั้น
ครับ
32เด้
32นี่ก็มันก็บ่แน่เนาะคิดว่ามันสิยืนอยู่ตัวนี้เลขนะ
30นี่บ่
ครับ
30กับ50นี่เนาะ
ครับ
เออถ้าเน้นคักๆคือ30กับ50 ชุดล่าง
ครับ ครับ
โอ้เอาพี่น้อง ผู้ใดมักหน่อยคู่หน่อยโตเนาะก็มาให้เซียนส่องดาวเพิ่นสรุปยืนยันให้
ครับ
เออเพิ่นว่าโอ้งวดนี้อาจจะได้เฮอยู่เด้ฝันว่าได้ทอดซีนกินว่าซั่นเพิ่นว่าทอดได้กินบ่ครับผม
กินเนี่ย
ได้กินเล่นบ่
ครับ
เอาพี่น้องนี่แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ
เลขอยู่นี่มันต้องเข้า
นะครับ ต้องเข้า
คิดว่า
เซียนส่องดาวท่านผู้ชมนะเป็นแนวทางได้พี่น้องเด้อนะครับ1พฤศจิกายน 2568 พี่น้อง ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับบ่มักบ่ชอบคือเบาเถาว่าเบิ่งซื่อๆพี่น้องเบิ่งไว้นะครับผม ชุดบนเพิ่นเน้นให้72 92 เน้นคักๆเม็ดเดียวคือ
72
72เพิ่นมัก 72นะพี่น้องเด้อ3ตัว 372 872ถ้าผู้ใดมักเก้าคือ92แต่ว่าถ้าหาบ่ได้เก่าตัวร่องเพิ่นว่า 90 72 หาบ่ได้เก่า70ท่านผู้ชม 78 นี่มักบ่78เนี่ย
คิดว่าเลขบ่ฮอด
บ่ฮอดบ่แค่
ครับ
72 70เด้
เพราะว่าศูนย์ศูนย์ก็ตัดออกมาแล้วเหลือศูนย์กับสอง
เหลือ0กับ2
ศูนย์กับสองศูนย์กับสองมาจับใส่3579
3579โอ้ถ้าชุดนี้ก็คือ 70 72 90 92
ครับ
เพิ่นมาถ้า92หาบ่ได้เอา90ท่านผู้ชมแต่ชุดบนเม็ดเดียวคือ 72 กับ 92 เท่านั้นละแต่ว่าเน้นๆคือ9 72 ล่าง 30 31 50 แต่ว่าสรุปก็คือเนี่ยนะครับคือ 30
ครับ
กับ 50เท่านั้น
ครับ ครับ
บ่ได้เปลี่ยนแปลงได้พี่น้องเด้อ
บ่เปลี่ยน
มาให้เพิ่นเน้นให้เพิ่นย้ำให้นะครับท่านผู้ชมพอดีมาทางนี้พอดี
ครับ
นะครับก็เลยแวะมาให้เพิ่นเน้นให้เพิ่นย้ำให้ก็ถือว่างวดเขาก็มีของเพิ่นนะงวดบ่เขาก็มีนะบางงวดก็ให้ล่างไปบน คืองวดที่บ้านมาให้บนมาล่าง61เนาะ
ครับ
หางวดนี้เพิ่นว่าฝันดีเขาละละในชุดที่ให้นี่
คิดว่าอึกแล้วล่ะอยู่ในนี้
แต่ว่าเพิ่นเน้นคักๆบนนี่คือ72
ครับ
ล่าง
30
30 แต่ว่าตัวถ้าหามาคือ 50
ครับ
บนถ้า 9 มาคือ 92
ครับ
ถ้า 72 แต่ว่าตัวรองเพิ่นน่ะ ถ้า 72 บ่มาก็ 92 เพิ่นว่า
มีเท่านั้น
นะครับ แต่ก็ถ้า 92 ถ้าหาบ่ได้เพิ่นก็ว่าเอา 90 ถ้า 72 หาบ่ได้ก็เอา 70
ครับ
บนมั่นใจ 7
ครับ
ล่างมั่นใจ 3
ครับ
โอ้ เอาพี่น้องนะครับ หาได้โชคได้มานำเซียนส่องดาวนะครับ มาเน้นมาย้ำให้อีกรอบนะครับ 72 โอ้
หาซื้อได้อยู่ดอก
เออ หาไว้ หาไว้ หาไว้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ถึงเพิ่นก็ว่าฝันดีพร้อม
ครับ
เพิ่นว่าในชุดนี้บ่แน่ เข้าเลยเด้ เออ โอ้ โอ้ แต่ว่ารอบบ้านนี่ก็ปลูกพืชผัก
ครับ
หมุนเวียนเนาะ
ครับ
ดินดีพี่น้อง ดินดี
ปลูกไว้เพราะบ่ได้ซื้อเขาเจ้ากิน
เออ ข้าวโพดเพิ่นก็มีหลายชุดเด้พุ่นน่ะ เอา ให้โชคให้หมานนะครับเนาะ
ครับ
ให้โชคให้หมานเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็เน้นก็ย้ำให้แล้ว เซียนส่องดาวพี่น้อง เป็นเซียนที่เอฟซีมองข้ามอยู่เด้อนะครับ อย่ามองข้ามเด้อท่านผู้ชมเด้อ แม่นของเพิ่นอยู่ เซียนส่องดาวนี่ก็ถือว่าเป็นเซียนผู้หนึ่งที่แม่นในย่านนี่แหละ นะครับ ออกปุ๊บเพิ่นก็ให้ได้ทันทีเลย บ่ต้องรอนะครับ บ่ได้เปลี่ยนแปลง ให้แล้วก็บ่มีเปลี่ยนแปลง มานี่ก็มาให้เพิ่นเน้นเพิ่นย้ำให้ซื่อ เอา ขอบคุณเซียนส่องดาวครับผม
ครับ
ขอบคุณ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่าน ให้โชคให้หมาน
ครับ
นะครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเด้อ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ